สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ไม่มีพร้อมเพย์ไม่มีบัญชีรับเงินสดอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับหลายๆคนที่ถามมาตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ผู้พิการหรือคนแก่ที่เดินทางไม่ได้นะคะ ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ยืนยันตัวตนแล้ว แต่ยังไม่มีบัญชีธนาคาร ยังไม่มีพร้อมเพย์หรือว่ามีบัญชีธนาคารแล้ว แต่ยังไม่มีพร้อมเพย์เดินทางไม่ได้เลย ไม่สะดวกจริงๆ แต่ต้องทำอย่างไรนะคะ ที่ผ่านมาทางเพจนะคะ ก็ได้แต่บอกว่าทางหน่วยงานภาครัฐนะคะกำลังหาแนวทางช่วยเหลืออยู่ และในวันนี้ค่ะมีข่าวดีมาบอกนะคะ ล่าสุดทางรัฐมีมาตรการออกมาแล้วนะคะ แต่ละกลุ่มก็จะแยกย่อยออกไปนะคะ มีหลายรูปแบบเลยตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะ ฟังแล้วก็พิจารณาดูนะคะ ว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนและจะต้องทำอย่างไรค่ะ ตั้งใจฟังกันให้ดีแล้วก็ฟังให้จบด้วยนะคะ จะได้ทำได้ถูกต้อง ไม่พลาดสิทธิ์เงินสดกันนะคะ เริ่มกันที่กลุ่มแรกค่ะ กลุ่มผู้พิการนะคะ ที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ ได้รับเบี้ยความพิการจากอปท.เป็นประจำเดือนละ 800 บาท และได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ กลุ่มนี้ค่ะจะต้องมีการรับเป็นเงินสด 200 บาทในทุกๆเดือนนะคะ ซึ่งทางรัฐเนี่ยโอนให้ทุกวันที่ 20 นะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น 1,138,257 รายนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ 27 มีนาคมค่ะ กรมบัญชีกลางนะคะจะทำการโอนเงินตามรูปแบบดังต่อไปนี้นะคะ 1 ค่ะ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ในกรณีที่ผ่านเกณฑ์ คุณสมบัติสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ มีบัญชีแล้วมีพร้อมเพย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลุ่มนี้มีทั้งสิ้น 870,000 คน ได้รับเงินกันไปแล้วรอบแรกในวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา และเดือนนี้เงินก็จะเข้าวันที่ 20 พฤษภานะคะ 2 ค่ะ โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากเดิมของผู้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่เป็นบัญชีในการรับเบี้ยยังชีพประจำเดือน 800 บาทจากอปท.นะคะ กรณีนี้เป็นกรณีที่ผู้พิการนั้นรับเบี้ยยังชีพเป็นเงินผ่านบัญชีธนาคาร ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แต่ไม่มีพร้อมเพย์ก็จะโอนเข้าบัญชีเดิมนะคะ ที่รับเบี้ยยังชีพนั่นเองค่ะในกลุ่มนี้นะคะจะได้รับเบี้ยยังชีพย้อนหลังในเดือนเมษายนด้วยนะคะ ดังนั้นวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ค่ะ กลุ่มที่ไม่มีพร้อมเพย์นะคะ แต่ว่ามีบัญชีเงินฝากที่รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำ จะได้รับเงิน 400 บาทในวันที่ 20 พฤษภาคมค่ะ เป็นเงินเพิ่มเติมของเดือนเมษา 200 และของเดือนพฤษภา 200 บาท และอีกหนึ่งกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แต่กลุ่มนี้นะคะ แต่กลุ่มนี้เนี่ยรับเบี้ยยังชีพเป็นเงินสด และไม่มีบัญชีธนาคาร ไม่มีพร้อมเพย์นะคะ ทางรัฐนะเขาก็ได้ขอความร่วมมือ ไปยังเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัด อปท.กำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมไปถึงธนาคารกรุงไทย ธกส.และออมสินลงพื้นที่เพื่อเปิดบัญชีเงินฝาก และผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนให้กับกลุ่มผู้พิการที่ผ่านเกณฑ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แต่ไม่มีบัญชีธนาคารและก็ไม่มีพร้อมเพย์ด้วยนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะ มีจำนวนมากถึง 33,498 รายนะคะ ถ้าหากว่ากลุ่มนี้ดำเนินการเปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้รับเงินเพิ่มเติม 200 บาทย้อนหลังกันด้วยนะคะ กลุ่มต่อไปนะคะ เป็นกลุ่มผู้พิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แต่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีเงินฝากและผูกพร้อมเพย์ได้นะคะ ทางรัฐนะคะก็จะโอนเงิน 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่ 1 จะโอนเข้าบัญชีร่วมของผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่เป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุ เป็นบัญชีร่วมกับผู้ดูแลนะคะ โดยวิธีนี้นะคะ ผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยจะต้องกรอกข้อมูลและลงลายมือชื่อในหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น และผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการต้องส่งหนังสือดังกล่าวนี้นะคะ ให้กับกรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดค่ะ ส่วนที่2นะคะจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนของผู้ที่ได้รับความยินยอมจากผู้ได้รับสิทธิ์ที่เป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุ ให้รับโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีเงินฝากแทนนะคะ ในกรณีนี้นะคะก็คือโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นเลยนะคะโดยที่ผู้ได้รับสิทธิ์ให้ความยินยอมนะคะในกรณีนี้นะคะก็จะโอนเงินให้กับผู้อื่นนะคะรับเงินแทนไปเลย ในกรณีนี้นะคะก็คือการโอนเงินให้กับผู้อื่นเนี่ยรับเงินแทนนะคะเป็นบัญชีของผู้อื่น รับเงินแทนผู้ได้รับสิทธิ์นั่นเองนะคะ โดยผู้ได้รับสิทธิ์นั้นจะต้องกรอกข้อมูลและก็ลงลายมือชื่อในหนังสือให้ความยินยอม และต้องส่งหนังสือให้ความยินยอมดังกล่าวให้กับกรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดนะคะ เอกสารที่จะต้องใช้ประกอบกับหนังสือให้ความยินยอมนั้นนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ได้รับสิทธิ์พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะคะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัญชีร่วม หรือของผู้ที่จะรับโอนเงินสวัสดิการแทน พร้อมลงนามรับรองสำเนาให้ถูกต้องนะคะ เอกสารแสดงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ที่ได้รับสิทธิ์และผู้ถือบัญชีร่วมหรือผู้รับโอนเงินแทนนะคะ เช่นสำเนาสูติบัตร สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ สำเนาเอกสารทางราชการอื่นที่สามารถแสดงความสัมพันธ์ได้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เซ็นรับรองสำเนาไปนะคะ สำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ สะสมทรัพย์เผื่อเรียกกระแสรายวันที่จะรับเงินสวัสดิการพร้อมลงนามรับรองสำเนาให้ถูกต้อง และก็ใบรับรองแพทย์ถ้ามีนะคะ ทางโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ เขาก็ได้เน้นย้ำนะคะว่าแนวทางการโอนเงินสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะคะเป็นการเตรียมการเพื่อรองรับมาตรการหรือโครงการใดๆที่ทางภาครัฐอาจให้ความช่วยเหลือเป็นเงินโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารในอนาคตเท่านั้นนะคะผู้ได้รับสิทธิ์สามารถติดตามข่าวสารโครงการสำหรับสวัสดิการต่างๆในอนาคตได้จากเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th นะคะหรือว่ากดติดตามทางเพจของเราไว้ก็ได้นะคะเกตอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะนี่ก็คือช่องทางการช่วยเหลือนะคะแนวทางการช่วยเหลือผู้ที่เดินทางไปเปิดบัญชีธนาคารไม่ได้นะคะผู้ป่วยติดเตียงคนแก่ผู้พิการนั่นเองนะคะ ใครอยู่ในกลุ่มนี้กันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะสะดวกไหมดีขึ้นไหมนะคะตอบโจทย์หรือเปล่าสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันคลิป